สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง FB ชมพู่นะคะ วันนี้พู่จะมาสอนทุกคนตัดคลิปที่ฮิตๆใน TikTok นะคะ แบบนี้เลย ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ IG ก่อนนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปด้วยฟิลเตอร์อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเนาะ นี่นะคะ ถ่ายรูปด้วยฟิลเตอร์อันนี้นะคะ โอเค จากนั้นเราก็ไปบันทึกเพลงใน TikTok นะคะ เพลงก็มีชื่อว่า อันนี้นะคะ คือเพลงใน TikTok เนาะที่เขาใช้เล่นกันนะ โอเค อันนี้คือเราบันทึกมาแล้วนะคะ ต่อมากดไปที่แอปเหมยตูนะ จากนั้นให้กดไปที่วิดีโอ แล้วเราก็เลือกรูปนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเราถ่ายมาแล้วนะ จะเอาอะไรก่อนดีอะ ตา ก็เอามาเยอะๆนะคะ ก็เอาซ้ำกันก็ได้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ จากนั้นกดไปที่ดนตรี เพิ่มเพลง นำเข้าเรียกเสียงจากวิดีโออันนี้นะคะ เรียกเพลงจากวิดีโอนะเราก็จะเอานี้นะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาตัดนะคะ ให้มันตรงจังหวะเนาะ โอเคค่ะทุกคน พอทุกคนทำ ตามที่เราบอกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้แบบ อันนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็คือแบบเพลงก็จะเลื่อนตามจังหวะแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำตรงเท่าไหร่นะคะ จากนั้นให้ทุกคนใส่เอฟเฟกต์นะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเอ่ย นี่นะคะ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้เลยนะ แล้วก็สลับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ซ้ายขวา ซ้ายขวาสลับกันนะคะ หรือทุกคนอยากจะใส่อันอื่นก็ได้นะ โอเค เริ่มทำกันเลย
โอเคค่ะทุกคนพอทำเสร็จแล้วมันก็จะได้แบบนี้นะคะ
ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้เรานะคะ วันนี้เราขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย เสียงรบกวนเยอะมากๆเลย ถ้าใครรู้สึกว่าเสียงดังก็ขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบาย แค่นี้ไปก่อนนะคะ